สวัสดีค่ะ เด็กๆนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ห้องเรียน เอ็ม อี พี หนึ่ง ที่น่ารักทุกคนนะคะ กลับมาพบกับคุณ Teacher Rampai ในรายวิชา ภาษาไทย ประจำวันพุธที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สำหรับในชั่วโมงนี้นะคะ เราจะมาทบทวนบทเรียนในหนังสือภาษาพาทีบทที่เก้า เรื่องเกือบไปค่ะ แล้วก็มาอ่านบทที่หก เรื่องตั้งไข่ล้มต้มไข่กินในหนังสือวรรณคดีลำนำ และทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกับคุณครูและก็เพื่อนๆนะคะ ในหน้า สามสิบถึงสามสิบสี่ ค่ะ ค่ะ ในชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูจะมาสรุปบทเรียนในบทที่เก้าให้เด็กๆฟังนะคะ เรื่องเกือบไป เกือบไปอย่างไร เดี๋ยวเรามาฟังสรุปบทเรียนจากคุณครูนะคะ สรุปเนื้อเรื่อง วันหนึ่งหลังจากที่ฝนตกหนักนะคะ พ่อพาพลายมะปิน พลายมะค่า แล้วก็ช้างพลายของเพื่อนบ้านอีกสองเชือก ไปช่วยลากต้นไม้ที่ล้มขวางถนน ภูผาขอไปกับพ่อด้วยนะคะ แล้วก็พาใบโบกใบบัวไปด้วยค่ะ พ่อกับภูผาขี่คอพลายมาปิน แล้วก็มีลูกช้าง ใบโบกใบบัวนั่นเองนะคะ เดินตามหลังมา ทั้งหมดพากันเดินลัดผ่านป่า เพื่อจะได้ถึงเส้นทางที่จะไปได้รวดเร็วขึ้นนะคะ ขณะนั้นมีงูสีดำตัวใหญ่กำลังแผ่แม่เบี้ยขวางทางใบโบกและก็ใบบัว ใบโบกใบบัวตกใจกลัว ยืนนิ่ง ต่างฝ่ายต่างจ้องตากันทั้งใบโบกใบบัวแล้วก็งูที่กำลังแผ่แม่เบี้ยอยู่ แต่ผ่านไปสักครู่เดียวนะคะ งูก็เลื้อยเข้าป่าไปเลย ดีจังเลยนะคะ เกือบไปแล้ว เกือบที่ใบโบกใบบัวจะโดนงูกัดแล้วนะคะ แต่สัญชาตญาณของงูนะคะ ถ้าเราไม่ไปทำอะไรเขาก่อน เขาก็ไม่ทำเรานะคะ ดังนั้นก็ต่างคนต่างไปดีกว่า ใบโบกใบบัวก็ปลอดภัยใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะเราจะมาเรียนบทที่หกเรื่องตั้งไข่ล้มต้มไข่กินนะคะ ในหนังสือวรรณคดีลำนำเด็กๆหยิบหนังสือวรรณคดีลำนำขึ้นมาดูตามคุณครูไปเลยนะคะ เราเปิดไปที่หน้า สี่สิบแปด สี่สิบเก้า จะเจอภาพใช่ไหมคะ บทที่หกตั้งไข่ล้มต้มไข่กินนะคะ วันนี้ครูมีคลิปวิดีโอความรู้แล้วก็การท่องบทอาขยานตั้งไข่ล้มต้มไข่กินมาให้เด็กๆได้ชมกันนะคะ แต่ก่อนที่จะไปชมคลิปวิดีโอ ครูจะพานักเรียนอ่านบทนำนะคะของเรื่องนี้ในหน้า ห้าสิบ ค่ะ เปิดไปที่หน้า ห้าสิบ นะคะ แล้วก็อ่านไปพร้อมๆกับคุณครูและเพื่อนๆเลยนะคะ กอเอ๋ยกอไก่ ขอไข่ในเล้า ไก่ไข่ของเรา น่ารักมากมี แม่ไก่ออกไข่ ฟองใหญ่กลมรี ขอไข่ฟองนี้ เราจะทำอะไร เอามาตั้งเล่น หกเขมรกลิ้งไป จะทำไปไย หัวร่อขันขำ ตั้งใจขีดเขียน เล่าเรียนอ่านคำ เด็กเอ่ยจดจำ กอขอกอกา บทนำบทนี้นะคะ มีความหมายว่า กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่ก็อยู่ในเล้าใช่ไหมคะ กอไก่มีทั้งไก่แล้วก็มีไข่เยอะแยะเลยนะคะ ถามว่าแม่ไก่ แม่ไก่ก็มีหน้าที่ออกไข่ใช่ไหมคะ แม่ไก่ออกไข่ฟองใหญ่ แล้วมีลักษณะเป็นยังไงคะ กลม แล้วก็รีใช่ไหมคะ เด็กๆก็เลยมาดูว่า เอ๊ะ แล้วไข่เนี่ยจะเอาไปทำอะไรได้บ้างนะคะ ว่าแล้วเด็กๆก็เอาไข่นี่นะคะ มาตั้ง ตั้งเล่นนะคะ พอตั้งปุ๊บ ปล่อยมือปั๊บ ไข่ก็ล้มหกเขมรกลิ้งไปเฉยเลย แล้วเด็กๆก็หัวเราะเริงร่า เลยถามว่า แล้วเราจะไปทำเพื่ออะไรเอ่ย เอาไข่มาตั้งเล่น รู้ว่าตั้งไปยังไงก็ตั้งไม่ได้ แถมยังไข่จะแตกอีกนะคะ ครูว่าเรามาตั้งใจที่จะขีดเขียนเรียนหนังสือไม่ดีกว่าหรือคะ ที่เราจะไปมัวตั้งไข่โดยไม่ได้ประโยชน์อะไร ดังนั้นเด็กๆมาเรียนหนังสือ มาอ่านหนังสือเพื่อที่เราจะได้มีความรู้ดีกว่าใช่ไหมคะ
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้มีเรื่องเกี่ยวกับไข่มาเล่าให้ฟังด้วย ส่วนจะเป็นยังไงนั้นไปฟังกันเลยครับ พลอยมาทำการบ้านกันลูก
พลอยขอเล่นเกมต่ออีกแป๊บหนึ่งนะคะ กำลังสนุกเลย
ไม่ได้หรอกลูก อย่ามัวเสียเวลาตั้งไข่อยู่เลย
พ่อขาพลอยไม่ได้ตั้งไข่นะคะ
ฮ่าฮ่า พ่อไม่ได้หมายถึงว่าลูกตั้งไข่จริงๆหรอก มันเป็นคำเปรียบนะลูก
ยังไงเหรอคะ
ถ้าพลอยอยากรู้ก็มาทำการบ้านกับพ่อก่อนนะลูก แล้วพ่อจะบอกให้ฟัง
ได้ค่ะพ่อ ชัยโย การบ้านเสร็จแล้ว คุณพ่อเล่าเรื่องตั้งไข่ให้พลอยฟังนะคะ
ได้สิลูก แต่ก่อนอื่นพลอยบอกพ่อทีสิลูกว่าไข่มีลักษณะเป็นยังไง แล้วน้องๆคนเก่งล่ะครับ คิดว่าไข่เป็นยังไง น้องลองวาดรูปไข่ให้ดูจากเกมต่อไปนี้กันนะครับ มาดูกันนะครับ ว่าไข่ในความคิดของน้องๆกับของพลอยจะตรงกันหรือเปล่า
ไข่เป็นรูปวงกลมค่ะ
ถูกแล้วลูก แต่ไข่บางอย่างก็มีลักษณะกลมรี เช่นไข่ไก่ พ่อจะวาดให้พลอยดูนะลูก
อ๋อ แบบนี้เอง
เอาล่ะ พ่อจะเล่าเรื่องตั้งไข่ให้ฟังนะลูก
ตั้งเอ๋ยตั้งไข่ ตั้งเอ๋ยตั้งไข่ จะตั้งใยไข่กลมก็ล้มสิ้น ถึงว่าไข่ล้มจะต้มกิน ถ้าตกดินเสียก็อด หมดฝีมือ
รู้ไหมครับว่าฝีมือหมายถึงอะไร ฝีมือหมายถึงความเชี่ยวชาญในการใช้มืออย่างศิลปะครับ
ตั้งใจเรานี้จะดีกว่า อุตส่าห์อ่านเขียนเรียนหนังสือ
คำว่าอุตส่าห์ หรืออุตสาหะ หมายถึง ความบากบั่น ความขยัน ความอดทน
ทั้งวิชาสารพัด เพียรหัดปรือ อย่าดึงดื้อตั้งไข่ร่ำไรเอ่ย สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงนิพนธ์
สารพัดหมายถึงทั้งหมดทั้งปวง เพียรหมายถึงบากบั่น ดึงดื้อ หมายถึง ดื้อไม่ยอมฟังเหตุผลครับ
ชมคลิปวิดีโอแล้วเดี๋ยวเรามาฝึกอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูและเพื่อนๆกันนะคะ ในบทตั้งไข่ล้มต้มไข่กินค่ะ ตั้งเอ๋ยตั้งไข่ จะตั้งใยไข่กลมก็ล้มสิ้น ถึงว่าไข่ล้มจะต้มกิน ถ้าตกดินเสียก็อดหมดฝีมือ ตั้งใจเรานี้จะดีกว่า อุตส่าห์อ่านเขียนเรียนหนังสือ ทั้งวิชาสารพัดเพียรหัดปรือ อย่าดึงดื้อตั้งไข่ร่ำไรเอย สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงนิพนธ์ไว้นะคะ เป็นบทอาขยานบทเลือกค่ะ สุดท้ายความหมายของตั้งไข่ล้มต้มไข่กินก็คือ ควรที่จะศึกษาเล่าเรียนขยันเรียนหนังสือดีกว่าไปมัวจับไข่มาตั้งเล่นซึ่งไม่มีประโยชน์อะไรเลย แล้วก็เด็กๆดูภาพทางขวามือนะคะ การตั้งไข่เปรียบได้กับเด็กๆที่กำลังฝึกยืนนะคะ ที่ยืนยังไม่ค่อยได้นะคะ ยืนไปก็ล้มไปเลยเรียกว่าตั้งไข่นะคะ เรามาฝึกอ่านกันต่อที่หน้า ห้าสิบสอง ซึ่งเกี่ยวข้องกับไข่เหมือนเดิมนะคะ เป็นถือว่าเป็นบทส่งท้ายของบทอาขยานตั้งไข่ล้มต้มไข่กินนะคะ เราไปฝึกอ่านพร้อมๆกับคุณครูและเพื่อนๆเลยนะคะ กอไก่ขอไข่ ฟองใหญ่นวลขาว กินไข่กินข้าว กินปูกินปลา กินผักผลไม้ โตไวทันตา เล่าเรียนวิชา วันหน้าจะสบาย สุดท้ายแล้วเรานำไข่ไปทำอาหารกันนะคะ นอกจากไข่ที่มีประโยชน์แล้ว ก็มีปูมีปลาที่ให้โปรตีนใช่ไหมคะ แล้วก็ผักผลไม้อย่าลืมทานนะคะ จะทำให้ร่างกายเราเจริญเติบโตได้สมบูรณ์แข็งแรงนะคะ จะได้มีแรงมาเรียนหนังสือกับคุณครู แล้ววันหน้าเราก็จะได้มีงานทำที่สุขสบายนะคะ ได้เวลาทำแบบฝึกหัดแล้วค่ะ เด็กๆหยิบหนังสือทักษะภาษาเล่มสีม่วงนะคะ เล่มสองนะคะ เปิดไปที่หน้า สามสิบ ค่ะ เราจะมาทำแบบฝึกหัดข้อที่เก้านะคะ ต่อจากเมื่อวานนะคะ ข้อเก้า เรียงคำให้เป็นประโยค เรียงคำให้เป็นประโยคนะคะ มีอยู่ทั้งหมดหกข้อนะคะ ให้เป็นคำมาแล้วก็ยังไม่เป็นประโยคเลย เด็กๆช่วยมาเรียงลำดับคำใหม่นะคะ ข้อหนึ่งค่ะ ตกหนักฝน ตกหนักฝน เรียงใหม่ว่าอย่างไรคะ เรียงว่า ฝนตกหนัก อ่า ครูคิดว่าเด็กๆทำได้แน่ๆเลยนะคะ ต่อไปข้อสองค่ะ ช้างต้นไม้ลาก ช้างต้นไม้ลาก ลองเรียงประโยคใหม่สิคะ ได้ว่าอะไรเอ่ย จำได้ไหมประโยคสามส่วนต้องมีประธาน คือใคร กริยาคือทำอะไร แล้วก็กรรม ใครเป็นผู้ถูกกระทำ ดังนั้นช้างต้นไม้ลาก ก็จะเปลี่ยนเป็น ช้างลากต้นไม้ใช่ไหมคะ ต่อไปข้อสามค่ะ เลื้อยเข้าป่างู เลื้อยเข้าป่างู ประโยคสามส่วน ว่าอย่างไรเอ่ย ใคร ก็คืองู ทำอะไร เลื้อย เลื้อยไปไหน เลื้อยเข้าป่า ใช่ไหมคะ ประโยคที่ถูกต้องคือ งูเลื้อยเข้าป่า เก่งมากค่ะ ต่อไปข้อสี่นะคะ กัดงูเกือบถูกช้าง กัดงูเกือบถูกช้างนะคะ เรามามีงูกับช้าง เราจะใช้คำไหนขึ้นก่อน ถือว่าเป็นคำนามเหมือนกันนะคะ เป็นคำนามหมายถึงสัตว์ทั้งสองอย่างเลย ช้างเกือบถูกงูกัด ใช่ไหมคะ อ่า ถูกต้องค่ะ ต่อไปข้อห้า ทั้งสองลูกช้างตัวแข็งยืน ทั้งสองลูกช้างตัวแข็งยืน ใครคะ ยืนตัวแข็ง ลูกช้างใช่ไหมคะ ลูกช้าง ยืน อ่า ลูกช้างทั้งสอง ยืนตัวแข็ง อ่า ลูกช้างทั้งสองยืนตัวแข็งเพราะกลัวอะไรเอ่ย กลัวงูใช่ไหมคะ ตกใจ ข้อหกค่ะ พลายมะปิน ภูผาคอขี่ พลายมะปิน ภูผาคอขี่ เรียงประโยคใหม่ว่า ใคร ใครขี่พลายมะปินคะ ตอบว่า ภูผาขี่คอพลายมะปินค่ะ เรามาทำแบบฝึกหัดกันต่อที่หน้า สามสิบเอ็ด นะคะ ข้อสิบค่ะ แต่งประโยคจากคำต่อไปนี้ แต่งประโยคจากคำต่อไปนี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ ประโยคสามส่วนนะคะ มีใครทำอะไร ทำใครนะคะ ที่ไหนอย่างไรสามารถเขียนได้เลยนะคะ คำแรกนะคะ คำว่าเพื่อนบ้าน คำที่สอง ขวางทาง คำที่สาม ต้นไม้ คำที่สี่ ฝนตก คำที่ห้า ตั้งใจ คำที่หก เรียบร้อย คำที่เจ็ด ตัวใหญ่ เราไปทำทีละข้อกันเลยนะคะ ครูมีตัวอย่างคำตอบให้ แต่คุณครูอยากให้นักเรียนแต่งประโยคด้วยตัวเองนะคะ ไม่ลอกคุณครูนะคะ จะได้เก่งๆนะ คำว่าเพื่อนบ้านนะคะ ครูแต่งว่า ฉันมีเพื่อนบ้านที่ใจดี เด็กๆก็ใช้ประโยคอื่นนะคะ ต่อไปคำว่าขวางทาง ตัวอย่างของคุณครูนะคะ ต้นไม้ล้มขวางทางค่ะ ต่อไปคำว่าต้นไม้ ตัวอย่างของคุณครูนะคะ ฉันเห็นคนตัดต้นไม้นะคะ ต้นไม้ตัดมากๆไม่ดีเนาะ ทำลายธรรมชาตินะคะ ฝนตก คำว่าฝนตกตัวอย่างของคุณครู ฉันเห็นฝนตกแดดออกค่ะ ต่อไปคำว่าตั้งใจ ตั้งใจ เด็กๆจะแต่งว่าอย่างไรเอ่ย ของคุณครูแต่งว่า ฉันจะตั้งใจเรียน ต่อไปคำว่าเรียบร้อย เรียบร้อยนะคะ คุณครูแต่งว่า ฉันทำการบ้านเสร็จเรียบร้อยนะคะ จริงหรือเปล่า เด็กๆทำการบ้านได้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ต่อไปข้อที่ เจ็ดค่ะ ตัวใหญ่ คำว่าตัวใหญ่จะแต่งว่าอะไรเอ่ย ตัวอย่างของคุณครูนะคะ ใบโบกใบบัว เจองูตัวใหญ่นะคะ ตัวใหญ่น่ากลัวเลยนะคะ อ่าเด็กๆแต่งให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ครูให้เวลาทำเยอะเลยค่ะ เรามาต่อกันที่หน้า สามสิบสอง นะคะ ข้อ สิบเอ็ด ค่ะ ว่าด้วยเรื่องของตั้งไข่ล้มต้มไข่กิน จากบทตั้งเอ๋ยตั้งไข่นะคะ เขียนวงกลมล้อมรอบนะคะ ข้อที่เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ จากบท ที่หกเรื่องตั้งไข่ล้มต้มไข่กิน แล้วที่เราอ่านไปคือบทตั้งเอ๋ยตั้งไข่นะคะ ให้ข้อคิดอะไรเราคะ สอนให้เราเป็นยังไงเอ่ย กอไก่ตั้งใจเรียนหนังสือจะดีกว่าใช่ไหมคะ ขอไข่ต้องกินไข่ทุกวัน คอควายต้องเก็บไข่มาต้ม บทตั้งเอ๋ยตั้งไข่สอนเราว่า กอไก่ค่ะ ตั้งใจเรียนหนังสือดีกว่าเอาไข่มาตั้งเล่นนะคะ ข้อสองค่ะ ขนมที่ทำจากไข่ ขนมที่ทำจากไข่ ถ้าคำว่าขนมต้องหวานใช่ไหม อ่ะ เราไปดูว่าข้อไหนเป็นขนมนะคะ กอไก่ไข่เค็ม ขอไข่ไข่หวาน คอควายไข่ดาว ไข่อะไรเอ่ยเป็นขนม ตอบว่า ไข่หวานค่ะ เก่งมากค่ะ ต่อไปข้อสาม เด็กดีเป็นอย่างไร เด็กดีเป็นอย่างไร กอไก่ น่ารัก ใบหน้าต้องรูปไข่เท่านั้นถึงจะน่ารักใช่ไหมคะ ขอไข่ รวบผมและก็ผูกโบเท่านั้นถึงจะน่ารัก ถ้าทำแบบอื่นไม่น่ารักจริงหรือเปล่า คอควาย มีมารยาทเรียบร้อย แล้วก็พูดเพราะ เด็กดีเป็นอย่างไรคะลูก ตอบว่า คอควายค่ะ มารยาทเรียบร้อย แล้วก็พูดเพราะด้วยใช่ไหมคะ เรามาต่อกันที่แบบฝึกหัดหน้า สามสิบสาม ค่ะ ข้อ สิบสอง นะคะ ฝึกอ่านแล้วนำคำเติมในใต้ภาพนะคะ ฝึกอ่านแล้วนำคำเติมใต้ภาพให้ถูกต้องมีคำว่า ไข่ดาว ไข่ต้ม ไข่ตุ๋น ไข่ปิ้ง ไข่เค็ม แล้วก็ไข่เจียวค่ะ เราไปดูทีละภาพกันเลยนะคะ ภาพที่หนึ่งนะคะ ไข่อะไรเอ่ย อยู่บนตะแกรง มีเตา มีถ่านไฟด้วย ตอบว่าไข่ ไข่ปิ้งค่ะ ไข่ปิ้งไปแล้วเนาะ อ่า ขีดค่าไข่ปิ้งไปก่อน ต่อไป ไข่อะไรเอ่ย อยู่ในขวดโหล ดองด้วยน้ำเกลือ ตอบว่า ไข่เค็มค่ะ เก่งมากค่ะ ต่อไปไข่อะไรเอ่ย ทำให้สุกโดยการต้มอยู่ในหม้อนะคะ ตอบว่าไข่ ไข่ต้มแน่นอนค่ะ ต่อไปค่ะ ไข่อะไรเอ่ย อยู่บนจานนะคะ อยู่ในจาน คุณแม่เจียวให้ทุกวันเลย อ้าว แสดงว่าเป็นไข่ ไข่เจียวนะคะ เราใช้น้ำมันในการเจียวไข่นะคะ ต่อไปไข่อะไรเอ่ย อยู่ในถ้วยนะคะ ร้อนๆนะคะ ทำให้สุกโดยไอน้ำโดยการนึ่งนะคะ สุกด้วยไอน้ำ คำว่าไข่อะไรเอ่ย ไข่ตุ๋นค่ะ ไข่ตุ๋นก็อร่อยนะคะ ต่อไปค่ะ ไข่สุดท้าย หน้าตาคุ้นๆแบบนี้ทานกับทุกวัน ตอบว่าไข่ ไข่ดาวค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ไข่ดาวหมดแล้วนะคะ มาถึงแบบฝึกหัดหน้าสุดท้ายของวันนี้นะคะ หน้า สามสิบสี่ ค่ะ ข้อ สิบสาม คัดตัวบรรจงเต็มบรรทัด คัดตัวบรรจงเต็มบรรทัดสวยๆนะคะ คุณครูจะพาอ่านก่อนนะคะ แล้วเด็กๆค่อยไปคัดนะคะ งูตัวยาวๆ ช้างเชือกใหญ่ๆ กระดาษแผ่นบางๆ จานใบแบนๆนะคะ อันนี้เป็นลักษณะของงูช้างกระดาษจานที่มีลักษณะที่ไม่เหมือนกันนะคะ มีเอกลักษณ์ของตัวเองนะคะ งูก็ต้องตัวยาว ช้างก็ต้องเชือกใหญ่ๆหรือตัวใหญ่ๆ กระดาษก็ต้องบางๆ ส่วนจานก็ต้องมีลักษณะแบนๆค่ะ อย่าลืมคัดให้สวยๆนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมไปทบทวนอ่านหนังสืออีกรอบนึงนะคะ โดยเฉพาะบทที่หก ตั้งไข่ล้มต้มไข่กินนะคะ ยังมีบางหน้าที่ครูยังไม่ได้พานักเรียนอ่านนะคะ ไปฝึกอ่านด้วยตนเองได้นะคะ ไม่ยากเลยค่ะ สำหรับวันนี้ครูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าวิชาภาษาไทยค่ะ สวัสดีค่ะ